สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆเพจเซียนสนนะครับ แล้วก็สวัสดีแฟนๆที่รับชมอยู่ทุกช่องทางนะครับ วันนี้เจอกันเหมือนเดิมนะฮะกับช่วงมองอย่างเสี่ยงนะครับวิเคราะห์ฟันธงฟุตบอล 3 คู่ต่อวันนะครับ เมื่อวานนี้ก็เข้าเต็มๆเหมือนเดิมนะครับ ถือว่าแม่นมากๆนะครับ อินเตอร์นาซิอองนาลเนี่ยบอลตามควายชนะเฮียบ้าได้ 1-0 นะครับ ส่วนนอกนั้นนี่ก็เซบีย่านะครับบุกชนะเอสปันยอนได้ 3-2 ถือว่ากินเต็มๆนะครับ แล้วก็เก็บ 3 แต้มได้เป็นครั้งแรกในซีซั่นนี้ของลาลิก้านะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งนี่ไม่มีปัญหานะครับ บาซ่าบุกไปอัดกาดิส 4-0 ก็น่าจะได้เฮกันนะครับ วันนี้ก็มาเหมือนเดิมแต่ฝากกันไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมแอดไลน์มาคุยกันนะ @sonn นะครับ ย้ำ @sonn นะครับอ่ะส่วน 3 คู่วันนี้ครับไม่เสียเวลานะ ก็ไปดูกันที่ศึกฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีกันก่อนนะครับ เวลา 2 ทุ่มตรงเกมระหว่างโบโลญญากับฟิออร์นะครับ คู่นี้เนี่ยแน่นอนว่าอันดับของ ฟิออร์ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ โบโลญญาเนี่ยซีซั่นนี้ยังไม่ชนะอะไร 5 นัดนี่เสมอ 3 แพ้ 2 จนต้องเปลี่ยนโค้ชไปแล้วนะครับ ทางด้านซินิซ่ามิไฮโลวิชโดนปลด ส่วนฟิออร์เนี่ย ล้าจากการลงเล่นเกมยูโรปาลีกเมื่อช่วงกลางสัปดาห์นะครับ เพราะนั้นวันนี้เนี่ยจากเงื่อนไขที่ฟิออร์ต้องชนะชื่อว่าไม่ง่ายนะครับ เกมนี้โบโลญญาน่าจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อย แล้วก็น่าจะมีแรงฮึดจากบอลเปลี่ยนโค้ชแล้วก็น่าจะต้องการเก็บ 3 แต้มเป็นครั้งแรกในฤดูกาลนี้ คู่นี้ถือ 2 มุมครับเชียร์โบโลญญาน่าจะไม่แพ้นะครับ ก็เป็นบอลเซเรียอารอบ 2 ทุ่ม ส่วนนอกนั้นนี่ก็ดูลาลิกาสเปนรอบ 5 ทุ่มครึ่งครับ เกมระหว่างเกตาเฟ่กับโซเซดาดนะครับ คู่นี้เนี่ยโอเคเกตาเฟ่ก็อันดับแย่กว่า ซึ่งนัดที่แล้วก็แพ้ทางด้านบาเลนเซียมา 1-5 เลย แต่ว่าโซเซดาดเนี่ยนัดที่แล้วก็ไม่ได้ดีนะครับ เสมอกับแอตมาดริด 1-1 อีกทั้งโซเซดาดเนี่ยเพิ่งมาเล่นกับแมนยูไนเต็ดที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับ แล้วก็ชนะมา 1-0 เพราะนั้นเกมนี้น่ามีสลับผู้เล่นนะครับ เกตาเฟ่เนี่ยเล่นในบ้านน่าจะสู้ตายนะครับ แล้วก็น่าจะเน้นอย่างน้อยน่าจะไม่แพ้นะครับ และอย่างยิ่งเนี่ยโซเซดาดต้องชนะ เชื่อว่าถือ 2 มุมเชียร์เกตาเฟ่ไม่เสียเปรียบนะครับ คู่นี้เชียร์ไปที่เจ้าบ้านนะครับ น่าจะไม่แพ้และมีสิทธิ์พลิกชนะได้เชียร์เกตาเฟ่นะครับ ส่วนคู่สุดท้ายครับบอลตามควายบอลบราซิลนะซึ่งวันนี้มาเร็วหน่อยนะครับ เตะ 3 ทุ่ม ก็เป็นเกมระหว่างโบตาโฟโกกับอเมริกามิเนโรนะครับ คู่นี้เนี่ยอเมริกามิเนโรอันดับดีกว่านะครับอันดับ 8 ส่วนโบตาโฟโกอันดับ 14 โบตาโฟโกเนี่ยเหนือกว่าแค่การเล่นในบ้านนะครับ แต่ฟอร์มช่วงหลังเนี่ยไม่ดีนะในบ้าน5นัดหลังสุด ชนะเกมเดียวเสมอ 2 แพ้ 2 นะครับ ส่วนอเมริกามิไนโรเนี่ยนอกบ้าน5นัดหลังสุดชนะถึง 3 เสมอ 1 แพ้เกมเดียว เพราะนั้นคู่นี้เนี่ยมุมเสมอกว้างสุดนะครับ แล้วก็โบตาโฟโกเป็นบอลวัยรุ่นบางทีเล่นแบบว่าเน้น ใช้เกมรุกนะครับแต่ว่าความนิ่งแล้วก็บอลสวนกลับเนี่ยให้เชียร์ไปที่ทีมเยือนนะครับคู่นี้เชื่อว่าทีมเยือนไม่น่าแพ้นะให้เชียร์ไปที่อเมริกามิไนโรนะครับเพราะฉะนั้น3ทีมครับสรุปวันนี้ เชียร์ไปที่โบโลญญาในกัลโช่เซเรียอานะครับเชียร์ไปที่เกตาเฟ่ในลาลิกาสเปนแล้วก็เชียร์ไปที่อเมริกามิไนโรนะครับในบอลบราซิลฝากไว้3คู่นะครับและอย่าลืมแอดไลน์มาคุยกันนะ @sonn นะครับย้ำ @sonn ฝากกันไปด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ